ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ครับ
ได้ทำการ
อ่า
งานต่อเนื่อง Chimonac เองก็ผลงานต่อเนื่องเหมือนกันเนาะ
นี่ อันนี้ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
อุ้ย คือเราเป็นศิลปินท่านหนึ่งแหละจากภาพเนี้ย
อ่าใช่ใช่ นี่คือเล่นกีตาร์ด้วยร้องด้วย
ครับผม
ว้าว มากความสามารถนะ
โอ้
ผมก็ฝากซีรีส์หัวใจในสายลมด้วยครับ Dangerous Romance ครับ ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ครับ และสามารถดูย้อนหลังได้ทางวิวหกเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะมีการปล่อยเพลงแรกของเรา
ใช่
เรา
นี่พวกเรา
ครับผม perthtanapon ครับรับบทเป็นกังหันในหัวใจในสายลมครับ
ครับ Chimonac เองนะครับรับบทสายลมครับ
น้องเพิร์ธจริงๆก็อยู่กับ จี เอ็ม ที วี เล่นซีรีส์มาหลายเรื่องเหมือนกันเนาะมีเรื่องไหนบ้างนะคะ
มีจริงผมเพิ่งเข้ามาปีที่แล้วครับมีสองเดือนเรื่องหนังครับแล้วก็เรื่องนี้เรื่องที่สอง
อ่าฮะ อ๋อเห็นบอกว่าไปเป็นศิลปินโชว์ที่ญี่ปุ่นด้วย
เป็นงานมิวสิกคอนครับเป็นการจับศิลปินของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ครับ
อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะ ยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จัก อยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า ได้หรือเปล่าเปลี่ยน status รอเธอไว้แล้วเลย เวลาพิเศษ ช่วงเวลาที่แสนพิเศษ และไม่มีวินาที
Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress.
เรียกคนข้างๆมาด้วย ไอ้นั่นวิว
วิว
วิวไอ้
ปวินบังวิวปวิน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 
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง